วันนี้มาแนะนำโปรแกรมขายฟรีหน้าร้านกันนะคะ เป็นตัวนี้นะคะชื่อ l o y w o r d นะคะ สามารถโหลดใน iOS หรือ Android ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มเมนูอาหารราคานะคะ ตามนี้เลยนะคะ สะดวกง่ายและรวดเร็ว เหมาะกับร้านอาหารหรือร้านขายน้ำทั่วไปเลยนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มสินค้าเข้าไปนะคะ มีหมวดหมู่มีอะไรต่างๆ นานานะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการขายนะคะ เราก็กดนะคะ กดสินค้านะคะ เข้าไปเลยนะคะ แอดสินค้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่ราคาอะไรปกติที่เราเตรียมไว้นะคะ ระบบก็จะบันทึกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เรากดบันทึกนะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อโต๊ะชื่ออะไรลูกค้าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดชำระเงินนะคะ เวลาลูกค้ามาชำระเงินเราก็จะกดชำระเงินตรงนี้นะคะ ใส่จำนวนราคาเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใบเสร็จเขาจะเด้งออกอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นเครื่องรับออเดอร์นะคะของ sunmi นะคะ ร้านใช้แบบนี้อยู่นะคะ สะดวกนะคะ ใช้รับ Line Man Grab Food และ Delivery ทั้งขายหน้าร้านได้ด้วยนะคะ